สวัสดีครับอ่าวันนี้เรามาดู รุ่น full set นะครับ full set ก็คือว่าครบชุดเลย อันนี้ hopper hopper สำหรับใส่ ใส่วัตถุดิบ แล้วก็มันจะมี feed อยู่ข้างในนะครับ เป็นเกลียวสกรูขับผ่านระบบมอเตอร์ ขับผ่านระบบมอเตอร์ ผ่านด้วยระบบอินเวอร์เตอร์ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ นี่ มีตัวปรับ อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดอินเวอร์เตอร์ อันนี้คือปรับความเร็ว speed ของ feed speed ของ feed แล้วก็มีปั๊มน้ำนะครับ กรณีว่าความชื้นไม่ได้ก็ปรับปรับค่าความชื้นได้ อันนี้เป็นชุดตะแกรง สกรีนวัตถุดิบนะครับ พร้อมด้วยพัดลมระบายความร้อน ออกอ่าระบายความร้อนของเม็ดที่ออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ก็อ่าขับด้วยด้วยระบบมอเตอร์เหมือนกันนะครับ อ่านี่จะเป็น feed แล้วก็อันนี้คือ เซ็นเซอร์จับสัญญาณนะครับ กรณีวัตถุดิบหมด ก็เครื่องก็จะตัดระบบอัตโนมัติเลยครับ หยุดการทำงานทั้งระบบ ไปเลยนะครับอ่าอันนี้อันนี้หน้าตาของตู้ control นะครับ ก็จะมี มี manual มี auto นะครับ มี start stop แล้วก็ข้างล่างเนี่ย สวิตช์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสวิตช์ควบคุมการทำงาน ของตัวเครื่องทั้งหมดนะครับ มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นพัดลม อันนี้เป็น ตะแกรงสกรีนนะครับ สำหรับเปิดปิดนะ เปิดปิดแล้วอันนี้เป็นปั๊มน้ำเปิดปิด ส่วนตัวนี้เป็น feed feed ต้องมาปะเปิดที่ตัวนี้ก่อนนะครับ feed auto ถึงจะทำงาน อันนี้อันเนี้ยจริงๆ รุ่นนี้เขาเพิ่มฮีเตอร์เข้าไป ซึ่งลูกค้าไม่ไม่จำเป็นต้องใส่ฮีเตอร์ก็ตัดออกไปได้ อันนี้เป็น มอเตอร์หลักมอเตอร์ manual นี่คือมอเตอร์เครื่องอัดตัวใหญ่นะครับอ่า ทุกทุกอย่างเนี่ยผ่านระบบตู้นะครับ แล้วก็มีตัวตรวจจับอุณหภูมินะครับ ดู ตัวตรวจจับอุณหภูมิของแผ่น dry ว่าแผ่น dry มีอุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับ บอกค่าเป็นองศาแล้วก็ รุ่นเนี้ยจะดีอย่างหนึ่งสามารถที่จะ สั่งให้ เพิ่มความชื้นตามอุณหภูมิได้ของแผ่น dry หรือตามความชื้นของวัตถุดิบได้ว่าวัตถุดิบไม่ได้เงี้ยเราก็เพิ่มความชื้นเข้าไปได้นะครับอ่ารุ่นนี้อันนี้เป็นมอเตอร์ feed นะครับ มีเกียร์ พร้อม ครับ อันนี้คือครบชุดเลย ลูกค้ามีหน้าที่คือ เอาวัตถุดิบนะครับผสมแล้วเสร็จแล้วใส่ไปใน hopper ข้างบนนะครับ มีมีช่องสำหรับดู นี่ครับช่องใสสำหรับดูว่าข้างในวัตถุดิบเหลือเท่าไหร่เหลือปริมาณเท่าไหร่ต้องเติมเมื่อไหร่ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าวัตถุดิบหมดเนี่ย ถ้าวัตถุดิบหมดแล้วหมดออกจากออกจากปาก hopper ตัวนี้ครับออกจาก feed ตัวเนี้ย จะระบบจะตัดทำทำการตัด การทำงานอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ นั่นหมายถึงไม่ต้องห่วงลูกค้าสามารถเทวัตถุดิบลงไปแล้วจะไปทำงานอย่างอื่นก่อนได้ นะครับ ชุดนี้นี่คือ ครบและสมบูรณ์ ลูกค้ามีหน้าที่คือเท เทวัตถุดิบใส่นะครับแล้วก็ ระบายความร้อนสกรีนมาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ใส่ภาชนะใส่ถุงบรรจุได้ทันทีนะครับทำงานคนเดียวได้ ได้รับความสะดวกสบายในการทำงานไม่ต้องห่วงนะครับอ่า อันนี้จะค่อนข้างดี นะครับค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ทำงานง่าย ไม่ต้องมาดูว่าเครื่องติดไม่ติดอัดออกเม็ดแข็งไม่แข็งเรามาปรับได้หมดครับช้าไปเร็วไป ปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับต้องการเร็วเร็วก็ปรับให้เร็วขึ้น เครื่องก็จะอัดได้มากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเครื่อง หรือมอเตอร์หลักของเราเนี่ยขนาดกี่แรง สามารถที่จะรองรับได้ระดับไหนไม่ใช่เปิดจนสุดนะครับมันก็ไม่ได้เหมือนกันมันก็มีขอบเขตมี limit ของมัน สายไฟเนี่ยเก็บอย่างดีครับเก็บให้เรียบร้อยนะครับอันนี้คือสายไฟที่ต่อมาอันนี้คือ test เฉยๆนะครับเป็นการทดสอบ ผ่านเบรกเกอร์ตัวเดียว ผ่านเบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ นะครับแล้วเข้าตู้ มี สวิตช์ไฟฉุกสวิตช์ฉุกเฉิน ตัดการทำงาน อันนี้เป็นสวิตช์ฉุกเฉิน ตัดการทำงาน นะครับ อ่าตัวนี้ นะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ก็เดี๋ยวมา inbox มาถามได้นะครับว่าต้องการ แบบเนี้ยเลยเท่าไหร่พื้นที่ที่ใช้จริงก็จะประมาณสองเมตรคูณสองเมตร ก็นี่ครับ เป็นเป็น ไม่เยอะกินพื้นที่ไม่เยอะกับการทำงาน วันละหนึ่งตันสบายครับ รุ่นนี้ วันละหนึ่งตัน ได้แน่นอน สำหรับรูสี่มิลนะครับถ้ารูเล็กก็อาจจะได้น้อยลง เนี่ยครับพื้นที่สูงความสูงของถังก็จะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะครับ อ่า นี่ครับ ครบชุดเลย ครบชุดเลยมีสวิตช์ควบคุมนะครับไม่ต้องไปเดินไปเสียบปลั๊กไปอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ครับผมท่านใดสนใจติดต่อก็ inbox มาได้ครับหรือมาถามโทรหรือโทรมาถามก็ได้ครับ ขอบคุณครับ